มันม่วงมันม่วง
มันม่วงมันว่า
มันม่วงเมามา
Thank you so much. สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทีมงานมันม่วงนะคะ
ใช่แล้วครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย ตอนนี้นะคะ สถานที่คุ้นเคยกันไหมเอ่ย
เราอยู่ที่ข้าวสารนะครับผม
ใช่ค่ะ สถานบันเทิง
ฝรั่งเยอะขนาดนี้
ย่านรวมวัยรุ่น
ย่านรวมวัยรุ่นแน่นอน
ใช่ วันนี้มีอะไรคะ
วันนี้มันม่วงของเราเนี่ยไม่ได้มามือเปล่านะครับ มันม่วงของเราเนี่ยมาด้วย 4 สายพันธุ์ที่เราคัดเลือกมาอย่างดีจากฟาร์มของมันม่วงครับ
ใช่ค่ะ
แล้วกิจกรรมดีๆอ่ะวันนี้มันม่วงเราก็พามาด้วยครับวันนี้กิจกรรมเรามีอะไรครับผม
ใช่ค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะให้ผู้คนที่มาเดินเที่ยวที่ข้าวสารนะคะ ได้ร่วมสนุกกับเราก็คือเราจะมีจอยให้ลองสูบค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะให้รีวิวค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่สูบเสร็จค่ะ ว่ารู้สึกยังไงค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ สูบกัญชามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เริ่มสูบเมื่อประมาณ 3-4 ปีค่ะใช่
17?
17.
The last 2 years.
The last 2 years.
Yeah. Just smoke. Yeah.
I've been smoking almost 30 years.
30 years. How old are you right now?
46 in April 7, in a couple of weeks.
20 years old.
20 years old.
สตาร์ทก็ตั้งแต่ป .4 เลยครับผม
ป.4 นะคะ
ประมาณ 17 18 นะครับผม
14 ถ้าเอาจริงจังแล้วแบบสูบทุกวันโดยที่แบบไม่ขาดสักวันเลยนะ 20
24 years, 24 years. <laughs> Yes. 24 years, I'd say.
Since I was 16, so about 10 years.
Do you like sativa or indica?
I like the sativa. Yeah, I'm more sativa fan.
Sativa.
Sativa.
ชอบดูดไปเรื่อย ชอบลองไปเรื่อยค่ะ feel แบบนอนหลับมากกว่าพักผ่อน
อย่างผมชอบ indica เอาไว้ relax พักผ่อนอยากนอน
Sativa.
Sativa, right?
ชอบ indica ผมเป็นสายเมาสาย stone เน้น stone
ชอบของแรงๆอย่างนี้
ถ้าอยากจะนอนผมจะชอบ indica ครับ 100%ไปเที่ยวก็จะเป็น hybrid indica dominant ครับ
It depends. Daytime we like to smoke sativa, so we get a coffee in the morning and smoke sativa. And after dinner at night time we smoke indica to sleep.
ได้ค่ะ
คือว่าผมอาการมันก็มาอาการที่มาขึ้นหัวครับ ลง body ครับ แล้วก็ไม่หนัก chill รสชาติจะออกเผ็ดเผ็ดเผ็ดคอ ต้นที่สูบจะรู้สึกว่าเหมือนอะไรวะ ผมขอดูอีกทีแป๊บนึง
ภาพมันยังไม่ชัดใช่ไหมครับ
ไม่ได้มันลืมแล้วต้นมันออกดีเซลดีเซลอะกลิ่นมันจะแต่ท้ายมัน spicy มากครับประมาณนี้ครับ มันม่วงครับ มันง่วงครับ มันม่วง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
It's great, man. I mean, it's doing exactly what it's supposed to do. So
Thank you.
Can't complain, can't complain.
Appreciate that.
Yeah, it's cool.
Yeah, good. Very tasty. Very smooth. There's no tobacco, but it's not harsh. It's still nice and smooth. So yeah, nice and smooth. So yeah, nice and sweet.
What would you like to do when you're high? That's just like the favorite hobby.
There are two things that come to my mind instantly. The first thing is, to be honest, I like eating when I'm high. Any type of food, Thai food is very good.
ถ้าตอนนี้ warp ไปไหนก็ได้จะ warp ไปที่ไหนคะ
warp ไปดูดอย่างเดียวตอนนี้แต่ warp ไปเติมอย่างเดียว
แล้วปกติเนี่ยหลังจากสูบเสร็จอะค่ะ พี่จะมีกิจกรรมยังไง
กินเยอะแล้วก็นอนนอนอย่างเดียวเลยครับ กินอย่างเดียว
สายเปื่อยนี่เอง
เราเป็นสายเติมแล้วนอนกินใช่ไหม
ใช่ครับผม
Best selling one from our store is strawberry glue, which is 30% THC.
Perfect.
Super heavy. Or maybe
No, not perfect.
Or maybe do you want or
Which is the other one?
sugar cane?
ปกตินี่สูบวันละกี่จีคะ
วันละจีก็พอแล้วปกติเป็นคนสูบไม่ค่อยเยอะ
อ้าว
แต่พอโลกเปิดถูกกฎหมายปุ๊บคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยอะไรก็เมาเลยไม่จริง sativa คุณสูบไปแล้วคุณได้อะไรกับมัน indica คุณสูบไปแล้วได้อะไรกับมัน
ใช่
Now today I wanna give you indica.
Indica.
Yeah.
Like this one I go smoke. Thank you. What company is this? What is this?
This one is from
Strawberry glue.
Manmuang, from our farm.
Oh, nice. Local Thai. Thai number one, best weed. Thai.
Thank you very much.
โอเคงั้นรับไปดูดเลยค่ะ ขอบคุณมาก
Thank you, thank you.
Gram strawberry glue, 60% indica, and this is your reward, sir. Thank you very much.
อ่ะแล้วเรามอบให้พี่มุกก่อนเลยดีกว่า
หลับดีที่สุดของสายพันธุ์ของเราแล้ว นี่คือ strawberry glue จากทางร้านมันม่วงเราครับผม
ครับ
ตัวซาติว่าให้พี่ด้วยเลยแล้วกันค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณนะคะ
Like a slurm it.
Perfect. Yeah.
มอบให้ด้วยนะคะ
อาจจะไม่ถึง 1G แต่ก็เยียวยาได้ครับ รับรองว่าของดีแน่นอนมันม่วง
Thank you.
And here's yours, sir.
มันม่วงมันม่วง
มันม่วงมันม่วง
มันม่วงเมามาก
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 มันม่วง
มันม่วงเมามาก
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 มันม่วงมันม่วง
มันม่วงเมามากครับ
เอานะครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ ในอนาคตเรายังมีกิจกรรมอีกมากมาย
ใช่ค่ะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ จะมีตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ หมดไปแล้วค่ะสำหรับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมเราในวันนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยทีเดียวทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคนอื่นนะคะ ร้านไหนที่อยากจะเอามันม่วงไปอยู่ในร้านนะคะ สามารถติดต่อมาได้ทางไหนคะ
ทางเพจมันม่วง BKK ครับ
ใช่ค่ะจะได้ราคาส่งตรงจากฟาร์มเลยนะคะ ที่ถูกแล้วก็การันตีความดีแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ